สวัสดีค่ะแม่แอน
กาย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เมืองสปลิทประเทศโครเอเชียค่ะ
ค่ะ
เมืองนี้เนี่ยถือว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของโครเอเชียเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปยังไงนะตามกันมาเลย
ไปตามไปกันดีกว่านะ ไปเลยค่ะ ตรงนี้เรียกอะไรครับหม่ามะ
ตรงนี้เรียกว่าลิว่าค่ะ
ลีว่าเหรอฮะ
ใช่ก็จะเป็นถนนที่ให้เดินชิลๆรับลมทะเลแล้วก็เป็นแบบเมืองท่าให้จอดรถเรือจอดเรือ
นั่งเล่นนะ จอดเรือโอเคต้น
ค่ะ เฮ้ยป๊า
ปาล์มนะฮะ
มีเรือที่เหมือนเรือ
โอ้ โอ้จริงด้วยค่ะโอ
ใช่
้
ตรงนี้นะคะก็จะแบบ
คนก็มานั่งเล่นกันนะนักท่องเที่ยวเนี่ยร้านกาแฟนะฮะ
เยอะแยะมี
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปสถานที่เที่ยวที่อันดับหนึ่งของที่นี่ก่อนเรียกว่าพระราชวังอะไรนะเดี๋ยวไปดูชื่อ
ใช่ มีตรงนู้นนี่มีแผนผังอะไรด้วยน่ะ
อ่านยากฮะ เดี๋ยวไปดู นี่คือเมืองสปิทนะฮะ
ไม่ในเบล
นี่ Bell Tower เดี๋ยวอย่างนี้นะฮะนี่คือพระราชวังโซนนี้ฮะเนี่ยกำแพงเมืองพวกนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวกัน
นี่เราอยู่ไหนแล้ว
ฮะเราอยู่แถวนี้นี่เราอยู่ตรงนี้เลยค่ะประตูนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะฮะแล้วก็จะใครจะปีนระฆังมั้งฮะปีนตึกระฆังค่ะนี่สูงทีเดียวนะฮะซึ่ง
อ๋อ
ถ้ามูไกลเห็นเนี่ยนี่ค่ะอ๋อ
วันนี้เนี่ย
เสียพลังแน่ฟ้าใสมากเลยนะคะ
ฟ้าใส คือแล้วเราก็แต่งตัวกันมาหนาวมากเลยตอนนี้ร้อนมาก
<laughs> โอเค เข้ามา น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังนะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะมี
ของขายเป็นไงของขาย
พวกเครื่องประดับเยอะแยะเลย
อะไรฮะ เครื่องประดับเหรอฮะอ๋อ
เหมือน
อย่างนี้สำเพ็งเยอะแยะป่ะฮะ
ไม่รู้กายระวังชน
นี่ฮะตรงนี้เป็นเสานะฮะโอ้
โอ้
เป็นไงสวยงามไหมฮะ ดับไฟเรื่องอะไรฮะ
ไฟ
<laughs> ยังไงฮะ
ก็ดับไฟ
เดี๋ยวไปดูข้างในไทยป่ะฮะทำไมมันมีครกไหมฮะ ไม้ตีพริกค่ะมามะ
ช้างเลย
ฮะมีช้างด้วยเหรอฮะโอ้ เฮ้ยเขาเข้าใจผิดว่าเนี่ยนี่มันโครเอเชียหรือเปล่าหรือมันประเทศไทยฮะสยามเมืองยิ้มอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยมันคล้ายๆเหมือนตลาดนัด ตลาดท่าขี้เหล็กเราอย่างเงี้ยนะเหมือนไหม
ไม่เหมือนอันนี้ดูดีกว่า
ไม่เหมือน เอาดูดิ ขึ้นมาอีกจุดหนึ่งแล้วนะฮะ
นี่ไงหอนาฬิกาเบลทาว
ซึ่ง โอ้เนี่ยฮะโอ้สูงปี๊ดเลยฮะ นี่ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปมหาชนนะฮะแถวนี้ นี่เขาจะถ่ายหันไปจากทางนี้นะฮะ
เนาะ
แล้วก็จะมีสฟิงค์นะเนี่ย ใครรู้จักสฟิงค์ไหมฮะ มันเป็นตัวอะไรผสมกับอะไรฮะ
คนผสมสิงโต
อะไรนะ
คนผสมสิงโต
อ๋อคนผสมสิงโตอะค่ะ เด็กๆนี่รู้ดีนะฮะอะไรด้วยฮะ
ร้านขายเครื่องดื่ม
อ๋อ นี่ก็ที่ประชุมสภาอะไรแถวนี้ ใช่ไหม
เอาให้
อุ้ยมีอะไรด้วยค่ะมามะแถวนี้ ฮะมีทหารโรมันหลงมาด้วยเหรอฮะ
ใช่เขาต้องคิดเงินเราแน่นอน
<laughs> ถ้าเราไปยิงใส่เขาอะนะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยมากเลยฮะหม่าม้าเราจะไปไหนกันฮะ
ขึ้นหอนาฬิกาไปชมวิว
จริงๆมันเป็นไม่เป็นหอนาฬิกาเหรอ
หอระฆัง
หอระฆังอ่ะ Bell Tower ค่ะไป เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะว่าวิวเมืองนี้ แต่ว่ามันสูงเหมือนกันนะคะเราจะไหวไหมคะมันมีลิฟต์ไหมคะหม่าม้ามันมีลิฟต์ไหม <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูได้สู้ไม่สู้นะฮะ
ฟังแล้วมีลิฟต์
เฮ้ยสวยแล้วกายห้ามหมาเข้ากายอยู่รอตรงนี้
หนูไม่ใช่หมา
อ๋อเหรอ ใบละเท่าไหร่ฮะ
คนละ20ค่ะเด็กไม่คิดทั้ง
คนละ20 บาทเองเหรอคะถูกจัง
20คูณหน้า100 บาท
เหรอบาทอ่ะเด็กไม่คิดอ่ะเด็กลุยแล้วค่ะโอ้ยมันต้องสูงมากเลยเกสไปจะไกลเลยเหรอ
เสียว
เสียวเหรอคะไม่ต้องเสียวไปลุยค่ะ
ไกลมากเลยอ่ะ
ไกลมากเลยแน่นอนล่ะไปเลย
ขั้นสูงมากเลย
เหรอ มันห้ามเดินสวนกันเลยนะคะต้องปีนเลยฮะไปค่ะ
ตรงนี้มันสูงมากเลย
อ๋อ โอ้ไกลไหวไหมครับ บอกแล้วว่าให้รอข้างนอกฮะ
บาท
รอดูคนแก่มั้งคนแก่เป็นไงคนแก่มาแล้วไหม ขั้นมันสูงมากเลยนะเนี่ย ซึ่งโอ้ขึ้นมา โอ้ตีตูดมารอเลย อะไรนะ
ข้างล่างนี่เห็น
ทำไมนะพูดใหม่แต่แรกเลย
ผมว่าดีแล้วที่ยังไม่ถอดถุงน่องเพราะถ้าถอดแล้วเดินขึ้นมาในข้างล่างเห็นจิมมี่มาหมด
ตายแล้วขายขี้หน้าเขา ขึ้นมาเป็นไงฮะ เจออะไรคะโอ้
บายบาย
เจออะไรคะเนี่ยอันนี้คืออะไรคะเด็กๆฮะเบลเหรอฮะ
เบล
แล้วเจ้าชายอสูรไปไหนอะฮะมามะ
เธอไง
อ้าว เขายังไม่ get มุกกันเลยมาต้องช่วยตบมุกให้ที เบลครับเบล
เจ้าหญิงเบลกับเจ้าชาย
ไม่รู้แป๊กไปนิดนึง
เจ้าชาย
อุ้ยมุมนี้สวยมากค่ะโอ้โห ดูสิข้างบนน่าจะสวยกว่านี้อีกค่ะ โอ้โหหมอม้าระวังค่ะตกไปค่ะ ทางนะมองขึ้นไปโอ้โหเป็นไงฮะโอ้โห ไปดูเด็กๆไปดูแล้ว เด็กๆรอก่อนเด็กๆเด็กๆไปไม่สนใจเลย
ขาแข็ง
ขาแข็งเลยเหรอ
ตัวแข็ง
ตัวแข็งอ๋อระวังนะ
ที่ไหนนะตัวแข็ง
ตัวแข็ง อะไร
ขอเชิญก่อน
มันถึงนี่แล้วอ่ะ โอ้
บายบาย
มาสิ
มากลัว
มาสิ
บายบาย
กายเดี๋ยวตกมาเนี่ย เราถึงแล้วค่ะ โอ้ย โอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว ไหนดูรางวัลหน่อย โอ้โห สวยไหมสวยไหม โอ้เหนื่อย ตอนนี้ทุกคนก็ ขึ้นมาแล้วค่ะ มาม่าทำไมถึงช้าสุดเลย ฮะ เหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหม
หนูขึ้นมาหลัง
มาดูวิวกันดีกว่านี่ค่ะ รางวัลของการขึ้นมาสวยไหม สวยมากเลย ให้ดูกำแพง โอ้โหดูดิวิวเมือง โอ้โหเป็นไงฮะ
ให้มาดูดิน้ำ
ฮะโอ้โหน้ำเป็นสะท้อนเลยค่ะ โอ้โห สวยมากค่ะ
จริงๆเดินไม่สูงเท่าไหร่นะเคยเดินสูงกว่านี้
ฮะ เคยเดินสูงกว่านี้
แต่อันเนี้ยมันวิววิวใจมันวิว
อุ้ย ตอนพิชิตภูกระดึงง่ายเฮ้ยไม่เคยไปภูกระดึง สูงแล้วค่ะ มันสูงแค่ไหน <laughs> สูงมาก พอไหม
เสียตังค์นะ
พอไหม
ฮะ
พอไหมพอมาก
พอมากพอมากเขาจะขายซีดี
ตรงนี้มันเป็นฮอไงนี่ถ้าเป็นฮอที่แบบประสานเสียงได้แล้วมันจะเป็นเสียงเอ็กโคออกมา
อืม
ไงฮะขายซีดีอ่ะมีใครซื้อไหมฮะ
ไม่ซื้อ
<laughs> ร้องเสร็จแล้วฟังเสร็จแล้วไม่ซื้ออ่ะ ให้ดูวิวอีกที
ยุ
ไหนฮะ อ๋อหมาตัวนี้เหรอ
มา
โอ้ผูกผ้าพันคอค่ะ
น่ารัก
หมาม้าไปไหนแล้วครับหมาม้าหลงทางไปแล้วเหรอ ฮะ
มาหนุน
เอามาไม่หลงทางนี่ฮะอ๋อใครที่เคยเป็นแฟนซีรีส์ Game of Thrones นะฮะจะบอกว่าที่เนี่ยเป็น location ในการถ่าย
ถ่าย Game of Thrones
Game of Thrones ด้วยนะ
เป็นหนังที่เป็นซีรีส์ยาวมาก
ใช่ชอบทำร้ายจิตใจคนดูด้วย
ดูจนหยุดดูเลย
ใครทำให้คนดูรักนะคนนั้นตายเดาได้เลย
ใช่ใช่นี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 ่จอห์นสโนว์ค่ะ
สักพักนะ จอห์นสโนว์ค่ะจอห์นสโนว์นี่
ตอนนี้กำลังเป็นพระเอก
ตอนนี้เป็นพระเอกอะไหนราชินีมังกรไปไหนฮะ ไม่อยู่ค่ะ
แต่ว่าเขามีนี่นะแก้วเป็นตาประจำเมือง
นี่ไงมังกร
ใช่ใช่มังกรนะไม่ใช่ราชินีมังกรหมายถึงนะก็ ที่โครเอเชียนี่เป็นสถานที่ถ่ายทำหลักเลยนะฮะ
นี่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 
อ๋อนั่นนะฮะนั่นค่ะอ๋อนี่ค่ะราชินีมังกรค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่ได้ดูสิเด็กๆดูไม่ได้อะมันรุนแรงเกิน
หนูเคยดูแล้ว
<laughs> มันรุนแรงเกินไป
รุนแรง
ตากผ้าไว้ครับมาลืมเก็บไว้เปล่า
คนแถวนี้แหละ
อ๋อนี่มันจริงๆเขาตั้งใจ decorate ค่ะตั้งใจตกแต่งเมือง
ใช่ไหม
<laughs> แนวดีเหมือนกันนะ
นั่นไง
เมืองก็น่ารักทีเดียวนะครับมา
แล้วดูกางเกงใน
น่ารักดี
มีกางเกงในด้วยเหรอฮะ <laughs> เห็นชัดขนาดนั้นเลย
ไม่แล้วเขาไต่ออกมา
นี่เขาไล่สีนะคะเขาตั้งใจป่ะคะหมา ฮะ
นั่น
ขาวยันเข้มอะ
แล้ว
ฮะ
เกงในตัวใหญ่มากเกงในอาม่า
ในร้าน Game of Thrones นะคะ
มงกุฎราชินี นี่คืออะไรอันนี้
นี่ร้าน Game of Thrones โหขายดาบขายอะไรเต็มเลย โหนี่แก้วโบราณค่ะ โหมันสวยมากเลยค่ะหมาดูสิ โอ้มันสวยมากเลยค่ะ อุ้ยนี่มังกรค่ะ นี่ใครเห็นมั่งมังกร โอ
ราชินี้มังกร
โห มังกรเป็นไงฮะมังกร
น่ากลัวน่ารัก
น่ากลัวอุ้ยนี่
ป้ามีของหลายอย่าง
ไม้คาถา
ไม้ คาถาค่ะ
เฮ้ยนี่ไงของวอลเดอม
โอ้ยมีเพียบอ่ะ
ของวอเตอร์มอร์ เดี๋ยวหนูหาของแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ของแฮร์รี่
โอ้ร้านนี้แนวมากเลย ผมมีดาบจริงๆเหรอฮะ
เอาไปแฮร์รี่พอตเตอร์
อะไรฮะ
Lord of the Ring ค่ะ
อ๋อ Lord of the Rings ก็มีโอ้ยหนังแนวนี้เลยค่ะ
เป็นหนังแบบนั้นนะแฮร์รี่พอตเตอร์ Lord of the Ring หนังแบบ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงปราสาทฮอกวอตส์ เจ้าของร้านเขาบอกว่าเฉพาะกายคนเดียวเพราะว่าตัวเล็กที่จะสามารถขี่มังกรได้เพราะฉะนั้นถ่ายรูปใหม่ฮะ อ๋อ
อีกข้างหนึ่ง อย่าไปถีบเขาอย่าไปถีบ
ข้ามไปสิลูก <laughs> จะรอดไหมเนี่ย แล้วเด็กคนนี้ก็ได้ขี่มังกร <laughs> โอ้ยสุดยอดเลยสวยมาก <laughs> ดีไหมรู้สึกดีไหม ฮะรู้สึกเป็นไงบ้างขี่มังกรมันบินได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวค่อยๆอ๋อคือเป็นอะไรเป็นน้ำเหรอ ฮะเป็นไงฮะ
มันเป็นเหมือนน้ำมัน
I making bubbles with injection. 50 kuna for small one, 80
อ๋อ เป็นพระ อ๋อ นั่นศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ป่ะคะ
ไม่ใช่
ฮะเนี่ย ยืนอะไรตรงนี้ฮะ <laughs> ไม่ใช่เหรอ อาจารย์ดัมเบิลดอร์นะคะรองเท้าไซส์อะไรคะใครรู้มั่ง <laughs> ใหญ่มากอุ้ยตรงนั้นมีน้ำพุอะไรด้วยค่ะไปดูกันไหมเกต
ไม่ใช่น้ำพุ
อะไรอ่ะเกต ฮะ ไปล้างมือเหรอไว้อาบน้ำไหมร้อนๆก็วิ่งผ่านหนึ่งรอบอย่างเงี้ยเหรอมามะ ใช่เปล่า Portable Aqua อ๋อ water for drinking ค่ะ only ตรงนี้นะคะกิน drinking ได้ ส่วนอันนี้ให้มาม่าอาบน้ำค่ะมาม่าไปอาบน้ำสิไปเร็ว <laughs> ไปเลย1 2 3กระโดดค่ะ ตรงไหนต่อเนี่ยโอ้โหโอ้โหน้ำเด็กเล่นไง <laughs> เป็นไงกายปีนจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ดิ ฮะ ปีนจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ดิโอ้ยดูเกตดิเกตมาม่าดูเกตดิ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหเอาสูงๆอะโอ้โห โอ้โห
ระวังที
อ๋อลองถีบนะเตะเสยกล้องนะ ดูน้องคนข้างๆนี่งงเลยค่ะโอ้ยมันทำได้ไงวะมันเป็นตัวอะไรเนี่ย <laughs> ดูหันไปถามแม่แล้วโอ้ไปดีกว่า <laughs> ผมมา น้องก็บอกว่าโอ้ยมันแย่งซีนไปดีกว่า
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย